ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยามบ่ายๆ ของวันที่2ครับ กับชุด ระบบ Off grid นะครับ off grid ล้วนๆเลย ที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการไฟฟ้านะครับ เพียงมีแบตเตอรี่อยู่ 2 ลูก เป็นชนิดนี้นะครับ 12 โวลต์ 100 แอมป์ 12 โวลต์ 100 แอมป์ นำมาอนุกรมกันเป็นระบบ 24 โวลต์ นะครับอนุกรมแผงนะครับ อนุกรมแผงกัน 2 แผงขนานกัน 2 string นะครับ 2 เซต หรือเรานับเป็น 2 string นะครับ แอมมาประมาณนี้เลยนะครับ อันเนี้ยแบตเราใกล้จะเต็มแล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดเดิมดั้งชุดเดิมนะครับ นะใช้ไปแล้วเนี่ยอย่างโหด 4,300 หน่วย นะครับ จากเครื่องที่มันหาได้นะ จากตรงนี้นะครับ ก็คูณ 5 เข้าไป <laughs> 1 หน่วยนะครับ คูณ 5 เข้าไป นะครับ โดยใช้ ของ Apple Green ครับ ตัวเก่า รุ่นนี้เป็นระบบ Pure Sine Wave ระบบ 24 โวลต์มาแปลงเทอรอย 3,000 วัตต์ สามารถใช้ AC ชาร์จได้ สามารถใช้ AC ชาร์จได้นะครับ ถ้าวันไหนแดดครึ้มๆ ก็ใช้ไอ้ตัวเนี้ยมันทำหน้าที่เป็นเสมือนเครื่องชาร์จได้ด้วย นะครับ แบตเตอรี่เอาไปจ่ายยังโหลดนะครับ อันนี้เป็นชุดโมดูลครับชุดโมดูล ไปบ่อปลาคาร์ฟนะครับ ปั๊มลมปั๊มน้ำบ่อปลาคาร์ฟประมาณ 180 วัตต์อย่างเดียวครับ ไส้ในมันนะครับ 27 ทำงานนะครับ 23.5 ต่ำตัด นะครับ ถึง 23.5 โวลต์เมื่อไหร่ปั๊บ ระบบ ก็จะทำการ ดึงไฟการไฟฟ้าเข้ามาชาร์จนะครับ ชาร์จนะครับ ไอ้พวกนี้ก็เปรียบเสมือนโหลดตัวหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเครื่องชาร์จทั่วๆไปนะครับ มันถึง 27 โวลต์เมื่อไหร่ นะครับ ผมก็สั่งตัดนะครับ ให้มันไปดึงพลังงานจากแบตเตอรี่มาใช้ มันก็จะวนลูปลักษณะเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นอีกระบบหนึ่งนะครับ 170 วัตต์นะครับ ได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับ แผง 250 วัตต์ 250 วัตต์ อนุกรมกัน 2 แผง นะครับ ก็ นะต่อให้ฝนตกฟ้าร้องฟ้าคะนองไฟดับ ก็เชื่อว่าระบบของเราน่าจะอยู่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ผมเริ่มใช้ตัวนี้ตั้งแต่วันที่ 29 0661 นะตั้งแต่ปี 61 นะครับ 61 ปีนี้ปีเท่าไหร่แล้วครับ 66 นะครับ 2566 62 63 64 65 6 นะครับ 5 ปีกว่าแล้วนะครับ ที่ผมเล่นโซลาร์เซลล์มานะระบบพวกนี้มันคุ้มไปแล้วนะครับ มันคุ้มยังไงนะครับ คุ้มในแง่ขององค์ความรู้นะครับ ก็สามารถประกอบสัมมาอาชีพได้ คุ้มในเรื่องของต้นทุนก็คือทุนไปเกือบหมดแล้วนะครับ นะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในพลังงานทดแทนนะครับ เกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ยังไงก็ inbox เข้ามาสอบถามกันได้ ขอบคุณครับ